รีบเข้าไปรีบเข้าไปก็รีบเข้าไปให้มาคบกับคนเข้ากัน รีบว่าใจมาให้กันอยู่ดวงใจของกันและกันจะเป็นความสัมพันธ์ยืดยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้เกมนี้มันขนาดครับ <laughs> มีนักร้องนัก ฝ่ายฮ้องฝ่ายเต้น แดนเซอร์ เอาละครับ อันนี้คือผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ ในงานประเพณียี่เป็งประจำปี 65 ตอนนี้ที่บริเวณที่ว่าศาลากลางจังหวัดลำพูน เปิดมีการแข่งขัน โคมลอยและก็โคมลอยแบบแฟนตาซีกันอยู่ ช่วงขณะนี้นี่มีน้องๆละอ่อนนักเรียนเปิดมาเป็นแดนเซอร์เพื่อให้กำลังใจนะครับ เป็นกองเชียร์อยู่ อันนี้บอกว่าโรงเรียนอย่างนะครับ แต่ก็ดีก็เต้นกันไปดีเป็นม่วนดีงั้น อ๋อล่ะ ครับ อันนี้คือบรรยากาศที่จังหวัดลำพูนในวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะครับ อันนี้ทีมแดนเซอร์ อ๋อเต้นกันนะฮักน่าจังดีครับอันแหละ เทศบาลเมืองลำพูนเปิ่นมาจัดการแข่งขันนี่กิจกรรมหลายลางตึงการแสดงของละออนนักเรียนฝีมือหัตถกรรมต่างๆ และที่สำคัญวันนี้ผมจะมาเก็บบรรยากาศก็คือ เป็นการแข่งขันโคมลอย มีสองประเภทด้วยกัน มีทั้งประเภทนักเรียนนักศึกษา และแห่งประเภทหนึ่งก็คือ ประเภท โคมลอยแฟนซี ซึ่งตอนนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะทะเบียนที่เป็นลงทะเบียนกันอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เมียด่ายังมาอยู่นี่มาจองคิวเจ้าเหรอ
มาแล้วครับ
มาเจ้าเหรอ
กำลังมาครับ มาถึงตะกี้นะครับ มาได้สักกำนะครับ
แล้วเอากี่แกน
มาสามแกนสี่แกนนะครับ
แซมแกน
ครับ
แกนใหม่หรือแกนเก่า
มีใหม่ก็มีครับ <laughs> มาตานครับปีเนี่ย
<laughs> บัตรตานบ่ครับ
โคนกับบักให้มีครับ
ครับ คือกำลังใจนะสวัสดีครับป๋านี่ป๋านง ป๋าสวัสดีครับป๋า
ลามาเลยนะพี่
ป๋านงที่ไหน
ลาออกอ่ะ ลงทะเบียนอยู่ครับ
ลงทะเบียนอยู่ <laughs> แล้วป๋าวันนี้เปลี่ยนอาชีพบอกไฟมาเป็นว่าว
มาเป็นโคมลอยครับผม
โคมลอยบอก <laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับครับนะครับ
อันนี้คือลงทะเบียน อันนี้โต๊ะลงทะเบียน นะครับสวัสดีครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ที่จังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนนี่ ชาวหมู่ชาวจุม ตียาขันโกมลอย ตึงประเภทแฟนซีตึงธรรมดาเนี่ยไม่แอวกันได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอยู่ เอาพอบรรยากาศก่อนที่ เพื่อจะแข่งขันกันอยู่นะครับ เอามาพอการแข่งขันเปิ้ล อันนี้คือจุดบริเวณที่เปิ้ลจะแข่งขันโคมลอย แต่ว่าแต่จุดนี้ก็คือจะเป็นกองเชียร์ของน้องออนนักเรียนนักศึกษา นี่ ปีนี้ดีเฮ้ยมันมีกองเชียร์ <laughs> อันนี้ละออนประถมละออนน้อยนะครับกองเชียร์ และอันนี้ละออนน้อยฮ้องเพลง บรรยากาศปีนี้คึกคื้นขนาดเลยครับ อันนี้ก็บรรยากาศของ ละออนที่เพิ่นจะมา โคมลอย อุปกรณ์ในการโคมลอย อันนี้ก็แหมทีมหนึ่งทีมนักศึกษาแน่นอน อันนี้ทีมอย่างครับน้อง
อ่า แม่ข่า
แม่ค้าจากที่ไหน
จาก วิทยาลัยเทคนิคลำพูนครับ
อ๋อ วันนี้เต็มตีเลยเนาะ ครับผมสู้ครับแล้วเราประกวดได้ยัง
ยัง
เพื่อจะเริ่มกันกี่โมงนี่ประเภทนักเรียนนักศึกษานี่
เดี๋ยวต้องรอ รอเขาเปิด
รอเปิดกันเนาะครับ วันนี้จะเอาที่หนึ่งอีกเหรอ โอ้ผมมั่นใจเลยต้องมั่นใจก็
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งนะที่หนึ่งนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้คือ อันนี้ละออนทีมประกวดโคมลอยประเภทละออนนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปพอทีมอื่นกันเนาะตอนนี้มันก็มีเตรียมกันหลายตี้หลายตังอยู่สวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อย เอากลับไมค์ก่อน
โรงเรียนในสังกัดอบจ จังหวัดลำพูนเรานะครับ อ้าวมือกับไม้ถ่ายตุ้ยนะครับ นายตุ้ย
เอาใหม่เนาะวันนี้มาเชียร์ทีมอย่างครับ
ชิมไหมคะนะคะ
ครับอันนี้เพื่อนๆส่งเพื่อนๆเนาะ
ค่ะ
แล้วมีส่วนด้วยก็
มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อยคือ
ก็ช่วยบ้างอะไร
อ๋อช่วยบ้างช่วยบ้างนะครับเอาละครับเพื่อกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยว นี่ อันนี้คือบรรยากาศ <laughs> ละอ่อน แล้วก็นี่อันนี้โรงเรียนอย่างนี้ครับนี่
เทศบาลสันป่ายางหลวงเจ้า
เทศบาลสันปะยอ
สันป่ายางหลวง
สันปะยางหลวงทรงกองเชียร์เข้าประกวดเนาะ แล้วนอกจากทรงอะไรอย่างแหมพอง
ต้องถามครูอะค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับเอาละครับเทศบาลสันปะยางหลวงเริ่มละ นี่อันนี้ก็แหมทีมหนึ่งนะครับ คือ ครับครับ อ๋อครับ โอเคตอนนี้เขามาพอละออนกันตัวนอก ก็เต้นดีขนาดเลย อันนี้คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเขาไปพอแม่ปงโคมลอยกันหน่อยกัน บรรยากาศของก่อนที่จะไปดูการแข่งขันนะครับ นี่อันนี้ละออนเต้นกันอยู่ เอาละ อันนี้ปฐมพยาบาล อันนี้มาพอที่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป้ากันทำแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เอามากี่กัน 4-5 แกน ให้เป็นหัวหน้าใหญ่ กำไหมวันนี้เอามากี่แกนครับ
วันนี้ทีมแม่โป่งโคมลอยส่ง4แกนครับ
4แกน
4แกน
ประเภทอะไรอย่างพ่อง
เป็นประเภทแฟนซีอย่างเดียวครับ
อย่างแฟนซีอย่างเดียว
แฟนซีอย่างเดียวครับ วันนี้เน้นสวยงามน่าฮักครับ
ครับวันนี้เป็นรูปอย่าง
ใบฮือละกันเป็นคนใจละอ่อนเนาะ
ขวัญใจ
คนใจละอ่อนตึงมาปุ๊บละอ่อนหูจักหมด
หูจักหมดเลยเนาะ
รับประกันหูจักหมดครับผม เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเฮารุ่นกันทำกรรม
แสดงว่ามี4แกนแล้วก็4ประเภท4ตัว
4ตัว
เป็นละอ่อนหมด
ครับผมเป็นเอาใจละอ่อนทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม
ครับผม เนี่ยครับอันนี้ผล
พี่เนาะ
อันนี้ผลงานที่เคยประกวดมานะครับ
ผลงานปีที่แล้ว นี่ก็
อันนี้หลายปีแล้วครับอันนี้ปีที่แล้วครับ
อันนี้ปีที่แล้วเนาะ
ตาหลังนี่สุดยอดครับ
ครับ
ตาหลังนี่เป็นสุดยอดแล้วครับ
อ๋อ
เป็นจ้างเอราวัณครับผมเป็นจ้างเอราวัณ
ปีอันนี้เหมือนจะหัน
ปีประกวดตีเมโจครับ
ครับเมโจแมน
เมโจก็เทศบาลเชียงใหม่ครับครับยักษ์นี่ก็เป็นยักษ์ในตำนานสองตัวเนาะครับ
ครับ
เฮาทีมงานเฮาจะรังสรรค์ผลงานออกมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ทุกปีทุกปีเขาจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณทีมแม่โป่งโคมลอยนักๆเลยอยู่ที่ดอยสะเก็ดนะครับ
ครับ ครับ ครับผม อยู่ติดดอยสะเก็ดครับ
เอ๊ะวันนั้นแข่งที่วัดสุกเกษมนี่ได้รางวัลอะไรอย่างนี้
แม่โป่งวันนั้นมาได้ครับ
มาได้ไม่ดอกแดงได้หรอก
ครับวันนั้นพลาดครับ
อ๋อ
ครับผม
ขาดไปน้อยเดียว
พลาดไปน้อยเดียวครับผม
ก็เป็นอย่างนี้มาแก้ตัวที่นี่นะครับ
แม่นครับแม่นครับ
ที่จังหวัดลำพูน
ครับ
วันนี้ทีมงานแม่โป่งโคมลอยจากจังหวัดเชียงใหม่บุกมาถึงลำพูนเนาะ
ครับผม
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แหมเบิ้ลเมื่อคืนจะไปลำปางครับ
อ๋อเมื่อคืนจะไปลำปาง
ครับแม่คืนแหมเบิ้ลเมื่อคืนจะไปลำปางครับ
ที่วัด
วัดถ้ำขุมทรัพย์จามเทวีครับ
ประเภทใหญ่เหมือนกัน
เป็นโคมหลวง
โคมหลวง
โคมหลวงแกนใหญ่ครับ
แก่นใหญ่เนาะ
ใหญ่ที่สุดบ่เคยแปลงใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับ
อ๋อกี่แผ่นกี่แผ่น
1,200 แผ่นครับ
200 แผ่นเนาะ
1,200 แผ่น
1,200 แผ่นโอ้มันใหญ่ขนาดไหนนี่
ใหญ่ครับ ประมาณ เต่าตึก3 ชั้นนะครับ
ตึกสามชั้นเลยเนาะ
ครับผมครับ
โอ้ เจ้าหมูเจ้าจุงครับถ้ามีโอกาสไปแอวทางลำปางคืนนี้เนาะ
ครับ ครับผม
คืนวันที่8
ครับผม
ที่วัด
วัดถ้ำจามเทวีครับ
ครับ
ครับผม
ไปพอการแข่งขันโคมไฟ
ครับผม
ขนาดใหญ่
ครับผม
ที่สุดในจังหวัดภาคเหนือ
ครับผม
เนาะ
ลูกเล่นสวยงามด้วยครับ
ลูกเล่นสวยงาม
ครับลูกเล่นสวยงามเหมือนวัด สุกเกษมวันนั้นนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับแต่จะคือเหลือใหญ่เหลือครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาละครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับให้กำลังใจนะครับ
ครับผมครับ
ครับอันนี้คือทีมแรกจากแม่โป่งโคมลอยนะครับกำลังมาเตรียมกันอยู่ อันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพอว่ามันมีทีมที่ไหนอยู่ตรงตัดใดพ้อง อันนั้นเพิ่งกำลังจะเปิดงานกันให้ก้า
แต่ถ้าไปเก็บใจก่อนเนี่ย 50,000 บาทครับ
อันนี้คือ กำลังจะเปิด เป็นแกนที่จะใช้เปิดการแข่งขันโคมลอยในวันนี้นะครับ
อาดลอง ก่อนถึงบินเนาะได้50,000เนาะ ถ้าถึงบินแล้วได้2,000นะครับ
สวัสดีครับไอ้แกงโฮ <laughs> ไอ้เดอะโฮสตอรี่ <laughs> ครับ
สัญลักษณ์รถ169ท่านนายก
นี่ครับอันนี้เป็นกำลังเตรียมกัน ที่จะเปิดอยู่
ผู้โชคดีนะครับที่จะได้รับสลากโชค
อันนี้เป็นโคมลอยแกนเปิด
จากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับเบอร์โทรจะอยู่ที่ในบัตรนี่เลยนะครับโทรไปแล้วก็ไปรับรางวัลที่
องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นี่ของอบจ
นายกอนุสรณ์วงศ์วันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยครับ
เกเดสบัตกรรมก็จะปล่อยอันนี้เป็นแกนแรกที่เพิ่นจะปล่อยสำหรับเปิดเนาะ
ไอตัวโค้ง มันใหญ่เลยมันต้องเอามานะครับ
คนละ
ท่านนายกบุญครับนายกบุญอยู่ตรงไหนครับเชิญนะครับบุญไปบุญมาเดี๋ยวนี้นะครับ
นายก
เมื่อกี้ก็ถามหาท่านนายกอบจมาเลยครับ
อันนี้ต้องขอบคุณ
ตัวเก้าหายแซ
อบจ.ลำพูนและก็เทศบาลเมืองลำพูนนะครับ ที่ได้ช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมนะครับ
ครับเป่าลมนะครับ ก็แกนใหญ่พอสมควรนะครับวันนี้
หลักเกณฑ์ในการให้คะแนนมีอะไรอย่างพ้องครับ
หลักเกณฑ์ให้คะแนนนะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนครับ
ครับ
แต่ละส่วนนั้นมีสามข้อ ส่วนที่หนึ่งลักษณะของโคมลอย รูปทรงได้สัดส่วนมีความสมมาตร 15 คะแนนครับ
ครับ
อันที่สองความคิดสร้างสรรค์ 15 คะแนนครับ
ครับ
อันที่สามความสวยงามรูปแบบตรงตามใบสมัครที่ส่งมานะ 15 คะแนน
ครับ
ส่วนที่สองครับความสมบูรณ์ของโคมลอย อันนี้ก็สามอย่างเหมือนกัน ลูกเล่น เช่น มีร่มชูชีพ มีเครื่องบิน มีประทัด อันนี้ 10 คะแนนครับ
อ๋อ
อันที่สองมีหางเป็นส่วนประกอบของโคมลอย ยาวพอสมควรและมีสีสัน อันนี้ 5 คะแนนครับ
ครับ
อันนี้สำคัญครับ20 คะแนนคณะขึ้นสู่ท้องฟ้า ขึ้นตรงไม่เอียง และไม่ส่าย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีความสมดุล อันนี้20 คะแนนครับ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับความสะอาดนี่ 5 คะแนน
อ๋อ
อันนี้ถึงสองประเภทเลยนะครับ ระหว่างของนักเรียนและนักศึกษา และก็แฟนซีของประชาชนทั่วไป
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับใช้เกณฑ์เหมือนกันครับครับ
ก็เป็นคนให้คะแนนเนาะ
ครับ
คณะกรรมการวันนี้มีกี่คนครับ
คณะกรรมการทั้งหมดมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ให้คะแนนนั้น5คน และกลุ่มจับเวลาแถม5คนครับ
อ๋อ ขอบคุณครับป้อครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับอันนี้คือหลักเกณฑ์การให้คะแนนของการแข่งขันโคมลอยที่จังหวัดลำพูนปี 2565 นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นโคมลอยติดกันสำหรับในการเปิดพิธีในวันนี้นะครับใช้ชื่อว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมกันอยู่ อันนี้เป็นรูปอะไรอย่างฮะเป็นรูปแกนแบบสี่เหลี่ยม พอกันเนอร์ว่าเป็นรูปอย่าง
เรียนเชิญทางคณะผู้บริหารของทาง
อ๋อ
จังหวัดลำพูนนะคะ
เป็นตัวมีล้อมีรถ แล้วก็เป็นรถ 1669คล้ายๆว่าเป็นรูปของรถ 1669 นะครับ รถฉุกเฉิน EMS 1669 มีอบจ.จังหวัดลำพูนเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันได้ตีแล้วมันคงจะงามเนาะ
อบจ.ผู้ท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นนิมิตหมายครั้งแรกนะครับที่เรามาร่วมกันนะครับเพราะว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือท่านอนุสรณ์วงศ์ นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีแล้วนะครับก็เราก็ได้มีการร่วมกันนะครับในการเป็นการเริ่มต้นในการความร่วมมือนะครับระหว่างเทศบาลเมืองลำพูนครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเสียดายเพิ่นบ่ได้ติดโควิดกับผมนะผมไปติดไปก่อนนะครับเพราะว่ารู้ไม้กันปีนี้ผมเตรียมไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมประกวดโคมลอยในวันนี้การปล่อยโคมลอยของชาวบ้านทั่วไปมีความเชื่อกันว่าการปล่อยโคมลอยเป็นการปล่อยเคราะห์กรรมสิ่งที่บดีบางงามที่ลอยออกไปจากชีวิตและนำเอาเคราะห์ร้าย
เพราะนั้นผมก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณเทศบาลและก็ประชาชนทุกท่านนะครับที่มีการส่วนร่วม ในการสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ผมขอให้กิจกรรมการประกวดปล่อยโคมลอย จงสำเร็จลุล่วงด้วยดีและบรรลุตามวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอ อนุญาตเปิดกิจกรรมการประกวดปล่อยโคมลอยนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปณบัดนี้ สาธุ
เอาละครับนายกอบจ.ได้กล่าวเปิดแล้วครับ ลำดับต่อไปก็คงจะปล่อย โคมลอยครับ โคมแรกของอบจ.ที่เป็นรูป รถกู้ภัย1669รถ EMS 1669นะครับจะเปิดกัน สกรรมนะครับบรรยากาศอันก็จะ เอาเป็นว่าเป็นพิธีเป็นแต้เป็นว่าสักกรรมเนาะ เพราะว่า โอเค เอาละครับ โคมลอยตัวนี้ก็เริ่มจะลอยละ อ๋อเป็นรูปรถ กู้ฉุกเฉิน EMS 1669น่าฮักขนาดเลยมีแกนตาเลย <laughs> มีหูดังมีปากตัวเอาละครับ
หรือรถพยาบาลค่ะเดี๋ยวเราจะรอเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับเดี๋ยวก็หาผูกไว้ตั้งนะครับเดี๋ยวท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นคนชี้นะครับกันนี้กัน50เนอะกัน50เนอะ50 บาทนะครับมารับเงินที่นายกองค์การบริหารจังหวัดแล้วก็โคมลอยนี่จะมีเงินพิเศษนะครับใครเก็บได้เอาบัตรมาเนอะครับที่นายกองค์การ 2,000 นะครับ
เอาละครับ
ครับ
ถ้าหัวนะครับที่เป็นสีชมพูนะสีชมพูกันละร้อยนะครับกันละร้อย สีชมพูกันละร้อยนะครับถ้าสมมติว่าสีขาวกันละ50
เอาละครับปล่อยแล้วครับ
บาท
ปล่อยขึ้นไปแล้วครับ
นะครับถ้าใครได้มาสตางค์เลยครับเงินสดๆครับพี่น้องครับ ขึ้นไปแล้วขอเสียงปรบมือนะครับ
เดี๋ยวมาพอลูกเล่นเกมแรกเนาะ ลูกเล่นเกมแรกของอบจ.จะเป็นจะได้
ครับนี่คือรถ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับรถฉุกเฉินนะครับใครมีเรื่องไม่ราว ได้รับความเดือดร้อนบาดเจ็บฉุกเฉินนะครับโทรหา1669ได้นะครับอบจ.ก็จะส่งรถของเจ้าหน้าที่ไปดูแลความเดือดร้อนนะครับ
ครับเลยนะครับเครื่องบินนะครับ
เอาเครื่องบินลงมาแล้วครับ
50 บาทนะครับเอาจอ
เป็นลูกเล่น นี่คือการแข่งขันนะครับซึ่ง จะมีลูกเล่นจะเอกันเดี๋ยวแหมเซเบอร์สกรรมเฮามาพอว่าลูกเล่นของแต่ละทีมจะเป็นจะได้กันนอก อันนี้เป็นเกมแรกเป็นเกมเปิดในพิธีการแข่งขันโคมลอยที่จังหวัดลำพูนประจำปีพุทธศักราช 2565 กันนะครับ เอาละครับเรียบร้อยละ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามการแข่งขันโคมลอยทั้งประเภทนักเรียนนักศึกษาและประเภทโคมลอยแฟนซีกันได้นะครับ